แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะก็ได้วางเงื่อนไขขายคาร์ลอส เตเบชให้กับโครินเธียนส์ในบราซิลค่ะ ซึ่งดาวยิงฟ้าขาวก็ไม่ต้องกลับมายังลีกยุโรปอีกเป็นเวลา สอง ปี ไปติดตามข่าวนี้รวมถึงข่าวอื่นในสรุปข่าวกีฬาค่ะ
ตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้จับจ้องไปที่การย้ายทีมของคาร์ลอส เตเบส ซึ่งทางโครินเธียนส์อ้างว่ายังไม่ได้ข้อสรุปกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าตลาดนักเตะในบราซิลจะปิดฉากลงในวันพรุ่งนี้แล้ว โดยทีมเรือใบมีเงื่อนไขให้ทางเตเบส จะต้องตัดลดค่าเหนื่อยลงมา และไม่ต้องกลับมาค้าแข้งในลีกยุโรปเป็นเวลา สอง ปีส่วนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สนใจซื้อเวสลีย์ สไนเดอร์จากอินเตอร์มิลานแล้ว พร้อมยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในฤดูกาลหน้าค่ะ นายกรัฐมนตรีนาโอโตะคังให้การต้อนรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ชุดสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่เยอรมนี ด้วยการดวลจุดโทษชนะทีมอันดับหนึ่งอย่างสหรัฐอเมริกาลงได้ โดยผู้นำญี่ปุ่นนั้นหวังว่าความสำเร็จในครั้งนี้ จะจุดประกายให้คนทั้งชาตินั้นมีกำลังใจในการต่อสู้ ทั้งกับวิกฤตทางธรรมชาติ เศรษฐกิจ รวมไปถึงการวางเป้าคว้าเหรียญทองฟุตบอลหญิงในกีฬาโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง อีกด้วยค่ะ ยูฟ่าจัดตั้งรางวัลใหม่นักเตะยอดเยี่ยมที่ค้าแข้งในยุโรป ซึ่งใกล้เคียงกับรางวัลบัลลงดอร์เดิมที่ถูกยกเลิกไปเมื่อปีที่แล้ว โดยรางวัลนี้จะมอบให้กับนักฟุตบอลที่ค้าแข้งในลีกยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดก็ตาม แต่ต้องมีผลงานยอดเยี่ยมทั้งระดับสโมสรและกับทีมชาติ โดยฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นักข่าวสายฟุตบอลจำนวน ห้าสิบสาม คน จะเสนอชื่อผู้เข้ารอบสุดท้าย สาม คนในวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ ก่อนประกาศรางวัลผู้ชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ซึ่งตรงกับพิธีจับสลากรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คาร์ลสันหยางเจ้าของทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้ส่งมอบอำนาจบริหารให้กับลูกชายวัย รุ่นอย่างไรอันหยางอายุเพียงแค่
It's good to see you here. You look obviously very happy to be here.
สิบ แปด ปีดูแล แทนหลังจากเจ้าตัวนั้นตก
How does it feel to be now the owner of Birmingham City?
เป็นผู้ต้องหา ในคดีฟอกเงินจำนวน ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ที่เกาะฮ่องกง ซึ่งหากหยางถูกตัดสินว่าผิดจริง เขาต้องติดคุกถึง สิบสี่ ปี และทรัพย์สินต่างๆ รวมไปถึงสโมสรเบอร์มิงแฮมต้องถูกขายทอดตลาดอีกด้วยทำให้ไรอันหยางนั้นกลายเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลอายุน้อยที่สุดบนเกาะอังกฤษค่ะ คาเรน คลาร์ก โปรชาวไอร์แลนด์เหนือเจ้าของแชมป์ The Open คนล่าสุดก็ประกาศจะคว้าแชมป์เมเจอร์รายการต่อๆไป
It, that is beyond price, yeah. That is,
มิได้หยุดแค่แชมป์ แรกในวัย
you know, from all, all my
สี่ สิบสอง ปีเท่านั้น ก่อน หน้านี้คลาร์กซึ่งสูญ
golfing career to get my name on here, it means more than anything.
เสียภรรยาไปเมื่อ ห้าปีก่อนคิดอำลาวงการเมื่อ
And
เดือนเมษายน
Chuck will,
แต่ สุดท้ายเปลี่ยนใจ
as he always does, look after everything.
โดยอันดับโลกล่าสุดของคลาร์กขยับรวดเร็วขึ้น
And, um, you know, I'll be fortunate that
มาถึงแปดสิบเอ็ด ขั้น เป็นโปร มืออันดับที่
it will,
สามสิบ แล้วค่ะ
it will.